บัส ก็สวัสดีเหล่าคนชอบเกมการ์ดทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมีกันในช่วง
ช่วงเปิดบล็อกยังไงเล่า
เปิดบล็อกยังไงเล่า
โอ้ก็มากับบล็อกใหม่แล้วคุณลิ้น
คือเพิ่งเปิดบล็อก SBT 04 ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเอง
คือลงคลิปไม่ถึงสัปดาห์เลยใช่ไหมวะ
ก็ประมาณนั่นแหละแต่โหบล็อกใหม่มันก็มาแล้ว
มาไวมากมาติดต่อกันอย่างรวดเร็วอ่ะคือซื้อมา8กล่องนี่คือจนเลย อ่ะแล้วเราก็มาอยู่กับบล็อกอะไรวะครับคุณลิ้นบอกชื่อให้พี่ๆน้องๆเขาได้รู้กันหน่อย
บล็อกที่เราจะมาเปิดในวันนี้นะก็คือบล็อก SUB04 อะนะกล่องแบบธีมสีฟ้าสีเขียวอะไร
ก็เป็นของเสริมของภาคเก่าๆ แล้วก็มีของภาคชินด้วย
โอ้นี่ของเสริมที่ทานนี่
อลิสน่ารักมาก
ตัวใหม่โหน่ารักสุดๆไปเลยอันนี้นะก็จะเป็นบล็อก SUB04-1 กล่องแรกก็จะเป็นบล็อกของเสริมแจ็คอัโทล่า100 0แล้วก็มี Dungeon World ที่แบบเป็น Dual World นะชุดต่อไปนะอันเนี้ยก็จะเป็นชุด SUB04-1 ฮะ
ฮะ
นี่ก็ขีดหนึ่งเหมือนกัน
เออช่างมันเดี๋ยวเขาไปแปะไว้แล้วกันว่าไหนขีดหนึ่งขีดสองนะ
แต่อันนี้ก็มันก็เขียนเกาะข้างกล่องว่าขีดหนึ่งอ๋อก็ขีดหนึ่งก็ได้อันนี้ก็จะเป็นของเสริมของ Dungeon World เลยนะ
หลักๆก็สายนิทานเลย
นิทานของภาคชินบัดดี้ไฟท์ไง
เพิ่ม wave การตีที่เยอะขึ้นและก็ critical และ power ที่มากขึ้น
ก็คือไม่โดนล้อแล้วโอ้โหขี้น้อยจังมันจะสร้างความเสียหายให้ใครได้บ้างคือครั้งนี้จะไม่ใช่ต่อไปแล้ว
จะมาพร้อมกับความตึงภายในกล่องอย่างแน่นอน
แล้วก็มีของเสริมอะไรอีกของเบลดวิงใช่ไหมโอ้
สายเก่าที่ไม่เจอกันนานแล้วคือ Blade Wing Phoenix เว้ยตั้งแต่ภาคแรกเลย
ก็เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะ
กลายเป็นยิ่งใหญ่ของคนที่จะหาเพื่อนด้วยการเล่น Buddyfight ให้ครบ100 คนคาซาเนะจังเนี่ยนะ
โอ้โหคือคุณบันจำชื่อได้ด้วย
คือผู้หญิงนี่จำได้หมดเลย
<laughs> ก็ส่งเป็นคุณบันดีนะ
แล้วก็เป็นมีของ Dual World
ใช่ด้วยว่า Dungeon ก็แถมมาให้ด้วย
เขาเรียกว่าสายอะไรสายนักผจญภัย
นักผจญภัยก็เป็น character ของ Buddyfight ที่มาอยู่ในการ์ดน่ะ
อะไรประมาณนั้นแหละก็หาได้จากบล็อกนี้เลยนะแนะนำให้ซื้อมาจับจองกันได้
แต่ที่สำคัญนะคุณบัน ที่เราจะเปิด8กล่องนี้นะหลังกล่องเนี่ย
อ๋อใช่
ฟลอยหลังกล่องเนี่ยโคตรน่าสนใจเลยคุณบัน
โอ้ คุณลินซื้อ8กล่องอย่างนี้ซื้อว่ามีหลังกล่องที่น่าสนใจมากปกติมันก็ซื้อ8กล่องแล้วด้วยว่ะ
แต่ไม่ได้แบบอวยเหมือนกล่องนี้ไง
อ๋อ
คือจำคลิปที่แล้วได้ไหมพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพช
มันทำกับเราไม่เสพมาก
แต่ครั้งนี้มันจะไม่ใช่ต่อไปเลย
เอ้ยครั้งนั้นถือเป็นการละลายดวง
คือ8กล่องเนี้ยสิ่งที่ต้องการก็คือ
อลิสและก็เอมม่า
คือ art Legion กันเลยนะ
ก็น่าจะเคยเห็นกันผ่านๆอยู่ที่เป็น art ต่อกันน่ะ เป็นอะไรที่แบบสวยงามมาก
นั่นแหละ คือเปิด8กล่องเนี่ยมันต้องได้แล้วไหมวะ
ใช่มันต้องได้
คือที่เราหวังที่สุดก็คือ2ใบนั่นแหละนี่แหละสิ่งที่ต้องการนะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ
จากไนฟูวิง
จากไนฟูวิงที่เป็น
บัดดี้แล
art บัดดี้แลใช่บัดดี้แล
ใช่อันนี้ขอใบเดียวพอเพราะว่าจะเอามาเป็น buddy
บัดดี้ใบของคุณบันเลยนะ
แต่ว่าของที่อยากได้มากกว่านั้นก็คือ Dragon Force ร่างแห่งอนาคต
โอ้ไอใบนั้นนะที่แบบโหทาซึคุร่างใหม่
ใช่ Dragon Force ใหม่หล่อมาก
โอ้
ก็มีมีดบนหัวแล้ว
เอาจริงๆอัลโทล่าขอบทองนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ดีแต่ว่าขอใบเดียวพอ
ใช่ <laughs> พวกนี้
<laughs> พวก
ไม่ขอเยอะเหมือนเปิดรอบที่แล้วอ่ะ
เราที่แล้ว SP มาหาเล็กหนาก็ไม่รู้
ขอของล้วนเลยคุณบัน ร้อยศูนย์คุณบันเล่นไหม
ผมไม่เล่นนะ
ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันจริง
<laughs> คือไม่มีใครเล่นกันเลยใช่ไหม
ๆใช่
ก็คือยามิเกโรบัดดี้แลกับ SP คือไม่อยากได้ที่สุด
ใช่นี่ก็คือไม่อยากได้เลย
ใช่ถ้าได้คือแบบโชคร้ายไปหน่อย
ก็ประมาณนี้นะมั้งของที่แบบมีหลังมีในหลังกล่องที่จะมีไฟหลังกล่องที่จะมีมาให้สุ่มในบล็อกเนี่ย
ฟอยล์ล้างกล่องอัน ใช่ก็ขึ้นภาพแบบปุ๊บปุ๊บทั้งหมดเลย
โอเค
มาเริ่มเปิดกันเลยดีป่ะล่ะ
อยากรู้แล้วว่าของข้างในนั้นมันจะมีอะไรบ้าง
มาเดี๋ยวเราก็จะมีรีวิวกันให้ด้วยนิดนึงใช่ไหม
ใช่ก็เปิดให้ดูนิดนึง
เปิดให้ดูเวลาไปเลยแต่ไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์ให้นะเพราะว่ามันจะกินเวลาเยอะไปหน่อย
อ้าว ใช่ก็แยกกล่องมาเปิดกันเลยดีกว่ามะ
มาผมขอ4กล่องนะ
ของผมก็4กล่องนี้เหมือนกัน
มา มาเริ่มจากกล่องแรกกันเลยดีกว่ากับ กล่องนี้เลย
อันนี้ก็ SUB04-1 อะนะ
ขีดหนึ่งทั้ง2กล่องเลยที่หาย มาเริ่มจากกล่องนี้กับหน้ากล่องเป็น Star Guardian Jack Knight Full Wing เป็นร่างใหม่ของแจ็คเลยนะ
คุณบันเปิดก่อนแล้วคุณบัน
คือผมข้างใครแจ็คมากเดี๋ยวผมเปิดให้แล้วกัน จะว่าไปครับคุณลิ้นกล่องนี้คุณลิ้นซื้อมาในราคากี่บาทครับบอกให้ทุกคนได้รู้หน่อย
อ๋ออันนี้นะ SUB04 ทั้ง2กล่องนี้แต่ละกล่องเนี่ยก็จะตกอยู่ในราคากล่องละ145 บาทนะผมว่ากล่องนี้มันพิเศษอ่ะ ผมว่าที่มันให้ราคาแบบนี้มันก็ให้สมเหตุสมผลนะ
ใช่มันก็เลยมีราคาสูงเป็นพิเศษ
มีไวฟูไง
ใช่มีเวฟูโอเคคุ้มค่ากับราคาที่ต้องซื้อใหม่แน่นอนก็แนะนำให้ทุกคนไปจับจองกันนะ
มาเดี๋ยวดูดิ
จริง โอเค
อยากรู้แล้วว่าได้อะไรบ้าง
ไม่ดูหลังกล่องนะอย่าเพิ่งดูนะอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเรา
แล้วก็
เอาเอ็มมากับใบนี้เลย
ใบแรก
ใบแรก Star Guardian Jack Knight Full Wing ก็เป็น art ก็เป็นฟลอยแบบฟอยโบราณ ก็ <laughs> คือฟอยใหม่นะโหก็จัดว่าสวยมากเลยนะ
โอ้สวยแบบเอามาตั้งเป็น buddy นี่คือสวยมากเลยเนี่ย
ใช่เอาที่จริงเอาใบนี้ตั้งเป็น buddy ก็สวยเหมือนกันเลยอะ เพราะขอบทอง
วิบวับแวววาว
อันนี้เป็นของเสริมแจ็ค อันนี้ก็มังกรบริสวรรค์แห่งแสงตะวันอัลโดอาโทล่า
อ๋อทอล่าร่างใหม่
ร่างใหม่ ขอทุราก็แยกไว้ตรงนี้เลย อันนี้
เฮ้ยนี่มัน
<laughs> Revolution Shadow Scare ไม่คอมาคือทาสุคุไม่เล่น คือได้ buff มาอย่างแรงมากเพราะตัวนี้มีเอฟเฟกต์แล้วเว้ย
แต่ก่อนคือแบบ
จากแต่ก่อนเป็นมอนเหลืองธรรมดา
<laughs> เมื่อไหร่นี่มันยูกิเว้ย
อ๋อโอเคเป็นมอนปกติธรรมดาเว้ยไม่มีเอฟเฟกต์แต่นี่คือแบบมีแล้ว นี่อันนี้ก็ Dragon Arm ใบใหม่
Dragon Arm
อันนี้คือของเสิร์ชอาร์โทล่าชั้นดีเลยนะแถมลด
เฮ้ย
cost ได้ด้วย
โหรถคอนอาโทล่า
ใช่ก็แนะนำให้ใส่กัน
คือทำให้มีอาโทล่ามีเกตเล่นได้เลย
นี่แท็กเหลืองที่ทุกคนไม่เห็นกันมานานแล้วก็คือปลดปล่อย
โอ้แท็กปลดปล่อยไม่ได้เห็นคุณบันใช้มานานแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวจะปลดปล่อยโชว์เลย แล้วก็ Arm Factory ใบเก่าก็ดีมาเหมือนกันนะ
ใบนี้ก็เป็นการ์ดฟาร์มประจำ
การ์ดตำนานเลย ขอ ป้องกัน ล่า
นี่ Dragon Force ร่างใหม่
ล่าง Dragon Force ล่างแห่งอนาคตในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายก็สามารถเอา Dragon Arm ใน deck มาติดได้เลย
โอ้ก็คือแบบ
ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมาก
เพิ่ม soul ให้แจ็คได้
อุ้ย stat ใหม่ให้คานาตาวะ
<laughs> เกิบใหม่
เกือบทอง นี
เฮ้ยคน่นี้ก็มี Dragon Force มาแล้วเหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่ด็อกเตอร์กาละที่ไม่เจอกันนานไปครับ
โอ้ลืมพูดเลยว่ามีสายแสดงด้วย
<laughs> มีสายแสดงด้วยนี่คือ Dragon Force ของด็อกเตอร์กาละนะสายแสดงเป็น Dragon Force ที่โหดมากและนี่ก็เป็นดาบเสือแจ็คทิ้งกามีแล้วจ่าย2 gauge ก็เอาแจ็คขึ้นมือได้เลย
ไม้ตายใหม่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม้ตายใหม่ Stardust Shining Punisher เป็นไม้ตายที่ไม่ต้องจ่าย gauge เลยนะแต่ว่าต้องติด Dragon Force ก่อนถึงใช้ได้ อันนี้ก็ไม้ตายของอาทูล่าที่ไม่ต้องจ่าย gauge แล้วเหมือนกัน จะบิเกโดเดี๋ยวปล่อยขาย
คือเราไม่เล่นกันนะ
คือไม่มีใครเล่น
แต่ก็มันก็แถมมาให้บล็อกนี้โอ้สายล้อศูนย์
100 100ก็การ์ดโหดๆก็เยอะเหมือนกัน แบบมีการ์ดเก็บ drop ทั้งหมดเข้าไปใต้กองก็คือร้อยหน้ายังอยู่รอดได้เรื่อย
โอ้ร้อยหน้าคือเก่งเลยนะ
อึดถึกทนนาน
ไอเทมใหม่ร้อยศูนย์โอ้ยนี่ไง
โอ้ ยนี่ไงดูเอาเวิล
ดูเอาที่ผมพูดถึงคุณบัน
นางฟ้าขาวบริสุทธิ์เอเดน
โอ้โหนางฟ้าของผม
นางฟ้าผม
คนนี้เลยต้องคนนี้เท่านั้น
คือ ลูกรักของช่อง ลูกรักของช่องนี้เลยเอเดนเว้ย
<laughs> อย่างนั้นเลยเว้ย
นี
งามมาก่
Dungeon World ที่แบบสายตัวละครละ
เคสสื่อ
เคสสื่อแห่งวิชาดาบมาใส่ก่อนมึงเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ก็ของ
อะไรเงี้ย
ลืมพูดเลยมีพวกนี้ด้วย
มีของมิเซเลียอะไรเงี้ย
อันนี้ของมิเซเดีย
ยูกะ หลันมะ
ตัวตลกรันมะ
ตัวตลกหลันมะอ้าวอยู่ในกล่องนี้หมดเลยเหรอวะ
โอ้กล่องมันแบบน่าแถมมาให้ทั้งสองกล่องเลยนะ
เอาล่ะของนิทานก็มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ โอ้โหมีหลายตัวนะเนี่ย
มีหลายตัวเลย โอ้ย
โอ้ที่มันแพงก็น่าจะเพราะอันนี้ด้วยแหละ
ใช่มันเอาไว้เล่นได้หลากหลายมาก ก็สมราคามันอยู่เหมือนกัน
นี่มิโกะจัง เฮ้ยเมื่อกี้
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่างเลยอย่าเพิ่งดูนะ
เดี๋ยวเพิ่งดูนี
น่ี่กับ Iris Lilac ก็คือการ์ดที่ใช้ได้ทั้งร้อยอสูรและ Dungeon World แล้วก็ Star Dragon World เลย
เรียกว่าเป็นบัสลิงของสายนั้นๆเลยแหละ
ใช่ก็เป็น skill ที่โหดมากมาใบต่อไปเป็นสุ่มแล้วกล่องเลยบอกว่า
จริงอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกัน เออสุดกล่องเลย
สุดกล่องเลยคุณบันสุดกล่องแล้ว
โจอะไรวะไปแรกเลยแล้วกันนะ ขอตามเป็นตารางที่เราขอแล้วกันนะมา
1 2 3
โอเคเปิดมากล่องแรกก็เกลือเลยครับผม กับยามิเกโดทันทีเลย
เอามาทำไมวะครับคุณบัน
แย่แล้วดวงเริ่มหายแล้วก็ชิปหายเลย
แย่แล้วคุณบัน
เฮ้ยเปิดมาสวยขนาดนี้เลยวะ อ๋อไปที่กล่องต่อไปกันเลยดีกว่า
ไปกล่องต่อไปกล่องต่อไป
ชิบหายแล้ว เฮ้ยปกติเราต้องแบบ เปิดมาแล้วเอ้ยคลอดเอ้ย SP เฮ้ยของดีไม่ใช่เหรอวะคุณลิ้น
อันนี้แบบเฮ้ย
เกลือ
เปิดมาก็โอ้โหมันดิ้นเลยยังไม่กินโดนเลยคุณบัน อะไรเนี่ย
SP ก็ไม่ใช่ชิบหายแล้ว
มา
เกิดมาก็สวยแล้วอ่ะแล้ว
กล่องต่อไปเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ผมได้คุณบัน
เราอย่าเพิ่งถอดใจมากับกล่องเอ็มไอแหละเมื่อกี้กล่องแจ็ค
8กล่องเลยด้วยประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยคุณบัน
มา
นี่อลิซจังสวยงามมากโอ้ยลืมแกะ นี่นะอลิซจัง
สวยเลย
โคตรน่ารักเลย
ไม่ชอบนายซะหน่อยบากะ
คือนะคุณบันอย่าทำเสียงแบบนี้อีกนะ
ทำไมคุณลินไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบโว้ย
ไปทำแล้วเมื่อกี้เรา
นี่อลิซจังโอ้โหน่ารักสุดๆไปเลย
น่ารักว่ะ
ออกมาให้หน่อยเถอะนะขอเน้นๆนี่อันนี้ใบแรกก็เป็นของนิทาน
เลย
นี่อันนี้ก็เป็นอลิสล่างมังกร
เป็นไก่ปะ
มังกร
ไก่หน้ามันไก่เลย
มังกรดิเฮ้ย โอ้นี่มิสเรีย
เดี๋ยวขอขยับให้ เห็นหน่อย
นี่อันนี้ก็เป็นมิสเรีย นี่
สายเบดวิง
เบรดวิงแยกกันดิเบรดวิง
ก็เป็นสายเก่าของดันเจียนเลย
เฮ้ยนี่อัศวิน
ใครเล่นอยู่ก็
หามาเสริมกันได้
อร่อยเหมือนกัน
อันนี้รออสูรกับอัศวินเนี่ย
มันก็ได้ทั้งสองแบบมั้ง
นี่เอมม่าจังคนนี้ก็ขอนะอาร์ต SP ขอนะ
SP ก็สวย
ใช่คนนี้ก็สวยเหมือนกันเพราะมีเมลจังด้วยไง
มีเมลจังด้วย
นี่เมลจัง
น่ารัก
โอ้ยพวกนี้คือแบบเปิดทีโอ้โหใจละลายอ่ะ
นุ่มฟูชิบหายเลยว่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นมามีตัวน่ารักน่ารักเด้งนิทานเนี่ย
ไปเตะบอลไปคุณลิน
นี่อันนี้ก็ของดันเจียน อันนี้สายอะไรนะนักผจญภัยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้เล่นสายเก่ามานานเอาแยกๆไว้เถอะ
นี่ก็อันนี้ก็น่าจะอันดันเจียนเอนมี่ก็ไป
โชว์ให้คนดูด้วยสาร
อันนี้ก็ของนิทาน
คอมอนเตอร์นักผจญภัยไซส์หนึ่ง
อ๋อเหี้ยไม่ใช่นิทาน
ใจบ้าเนี่ยเหวอแล้ว มึงเริ่มเหวอเลยคุณลิน
อ๋อไม่ใช่นิทานเลย
ไม่ใช่โอ้ย
โอ้จำผิดตัว
นิทานว่า
อันนี้ก็
ร้อยศูนย์
ร้อยศูนย์ก็ไว้ตรงนี้กันแล้วกัน นี่อันนี้
ของอะไรนะล็อกของมิเซีย
มิเซียเบรดโจ๊กเกอร์หนาวใช่ไหมล่ะ
เย็นใช่ไหมล่ะเออช่วงนี้ก็หนาวถุย
นี่
คิริจัง
อันนี้หน่วยคลาย
นิทาน
ใส่ได้กี่ใบก็ได้นะของนิทานใบนี้
ใส่8เลย
โอ้ให้มา2ใบเลยเนี่ยใบนี้
โอ้ให้มา2ใบเลยแฮะหน่วยคลายก็คือมี8ใบเลย
ใช่ ถ้าซื้อ4กล่องก็ได้8ใบอ่ะนี่คาสเนะจัง
น่ารักเนาะ
น่ารักนี่อันนี้ก็ ต้องเสื้อยืดแมว
ดาบโลกแมวที่ไหนเสือต่างหากแมว
<laughs> คือต้องเล่นมุกนี้ไง
ต้องมามุกนี้เสมอ
เฮ้ยอันนี้คนน่ารักเลย
Happiness Wonderland
อันนี้เวนเวเซตใหม่ของนิทานนะ อันนี้ continue ก็ดีมาให้นะ continue
ก็แยกมั่วๆหน่อยอย่าว่ากัน
<laughs> อันนี้เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เล่นสาย dungeon
เยอะเท่าไหร่
เยอะเท่าไหร่ก็มัวหน่อยก็ขออภัยนะครับทุกคนนี่มาแล้ว
ท่านวิดดอมว่ะ
ท่านวิดดอมครับผม
จับเกรดลงไปดิ
<laughs> เป็นงี้เลย
เอ้านี่ก็แถมแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็แถมเนี่ยมันแถมทั้งสองกล่องนี้แถมมาให้เลย
โอ้โหเราก็มีเยอะดิ
โอ้โหมัน
ซื้อไปกล่องก็มาเหลือ
ราคามันสูงเพราะไอ้การ์ดพวกนี้ด้วยแหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ก็ได้เหมือนกันเลยเปิด
โอ้
โอ้นี่ได้2กล่องเลยอ่ะ
เออ ใช่เนี่ยโอ้โหแต่มิสซิเลียมันจะอยู่กล่องของนิทานนะ
เน้นถ้าใครเล่นมิสซิเลียก็เน้นซื้อนิทานเนี่ยโอ้
โอ้โหต้องซื้อ
คือแบบให้เหมือนกัน2กล่องเลยเว้ย
ให้เหมือนกันเลย
แปลกดีว่ะ
ผมเห็นโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างมัน
อลิสไอแลกปุ๊บ กลับหลังเลย
เราต้องกลับเลยนี่มิโกะจัง เติมนะอลิสไอแลก มันควรไปซื้อทองกันมัน
เฮ้ยเห็นโดย
ซื้อทองกันมัน
มันต้องเป็นอลิสไม่ก็ว่าแน่นอน
มันต้องใช่อยู่แล้ว
กลับด้าน
เฮ้ยจุ๊บอากาศฟ้าไป
ตลกมากเลยคุณลินว่าเข้าสู่ช่วงซีเรียสของจริงแล้ว
เฮ้ยไป
ว้า อลิสไอแลกอะไร
ไอลิสไอแลกนะไปก่อน
ไป นี่แหละ
ของจริงมันตรงนี้แหละว้า
เอาเลย
หนึ่งสองจุ๊บ
1 2 3สวย
ได้แล้วใบแรก มูไลฟ์เลอเอมม่า
ก็เป็นการเปิดตัวที่ดีต้องอย่างนี้ดิว่าคุณลิ้น
ได้มาแล้วใบแรก
สุดยอดเลย
สุดยอด
ก็โชว์ให้ดูหน่อยความน่ารักของน้อง
ทั้งเมลจังทั้งเอมม่าน่ารักสุดไปเลย
ที่เหลือก็อีกใบหนึ่งใช่ไหม
ยังเหลืออีกใบหนึ่งเลยใบที่เรายังไม่ได้
ใช่ว่าต่อไปเราก็เปิดสุดตัวกันเลยดีกว่า
มา
มาเปิด
ไป
มากับกล่องต่อไปกันดีกว่าโอ้โหงั้นผมก็ต้องได้อลิสแล้วนี่
คุณบันอย่าทำให้ผิดหวังนะ
ว่า
คือเขาบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับทุกคน
ครับ
เมลจังกับเอมม่ารักผมว่ะ
เดี๋ยวเจออลิสเดี๋ยวเจออลิส
แกะเร็วเอ้ย
เปิดเลยได้ไหม นี่หน้ากล่องเป็นอลิสเลยนะ เราจะเปิดเลยใช่ไหม
หลังกล่องต้องอลิสดิว่า
ใช่แล้วก็เปิดอลิสเลยใช่ไหมโอเค
ต้องเปิดเลยต้องเปิดเลย เอาการ์ดฟ้าไปก่อน
นี่การ์ดฟ้าไปก่อน
มา
มากล่องต่อไปกล่องที่3แล้วครับ
คุณวันว่าจะเป็นอะไร
แล้วก็ฟอร่าแห่งอนาคต มา
มา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองฮึบ
เอ้ยอาโทล่า
เฮ้ยอัโทล่าเอ้ยนี่ก็ของ
มังกรผลึกสวรรค์แห่งแสงตะวันอัลโดอาโทล่า
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สวยมากใบนี้ผมก็ใช้อยู่
แต่ไม่ใช่อลิซจังว่ะ
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนแล้วกันไปคุณลินอลิซจังต้องมาแล้ว <laughs> เราภารกิจอะไรไม่สักเศษขออลิซจังหน่อยแล้วกัน
เอ้ยแต่ได้อัโทล่ามาก็ถือว่าสวยงามสวยงามเหมือนกัน
โอเค แต่ขอใบเดียวพอนะ
<laughs> ไม่เอาเยอะเหมือนรอบที่แล้ว
ไม่เยอะแล้วที่แล้วเด็ดขาด
ตาผมแล้วต่อเนื่องกันเลยนะครับทุกคน กล่องแจ็คไนท์มันจะเป็นนิทานเหรอวะ
เลยไม่มาเลยละแห่งอนาคต
ได้แล้วไหม
ไป
ไปก่อนการ์ดฟ้า
ชุบ
ขอสัมผัสดูหน่อยนะ
spoil
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมสัมผัสได้ถึงความขรุขระของมันฉะนั้นโหมันต้องเป็น art SP แน่นอนเลย
มาขอ SP เน้น
มา SP นกออกมาเลยวะเอาแล้วนะคุณบัน
มา
ดูไปพร้อมๆกัน
พอแล้ว พอแล้ว
มาหนึ่ง
สอง
สองชุบ
เฮ้ยก็ดีอยู่มั้ง
ก็ดีนะ
ก็ดีอยู่มั้ง
ได้แล้วนะครับผมกับ
<laughs> อุ้ย
Star Guardian Jackknife Full Wing ก็ art Buddy Rare นะ
โอ้ก็สวยเหมือนกัน
ก็สวยนะก็สวย
ก็สวยเหมือนกันแหละมั้ง
ก็สวยเนี่ย
เฮ้ยครึ่งทางแล้วเหรอวะ
ไปไวจังเลยเอ้ยไม่ซ้ำแบบเลยคุณบัน
เอาไปนี่ ของจริงต่อจากนี้ เราก็ได้แบบคละแบบไม่ซ้ำกันเลยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีอยู่
ดีอยู่
ดีอยู่
กล่องที่ห้าแล้ว
มาครึ่งทางละขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดน สาธุอ
ขอแล้วคุณบัน
ลิสจงรักจงหลง <laughs> การ์ดฟ้าออกไป มันเรียกแปลกๆวะ
เรียกไม่ต่างกันหรอกผมสอนได้ขรุขระมันก็เป็นแจ็คไนท์ฟูวิงอ่ะ
<laughs> ชิบหายว่าอลิซจังต้องมาแล้วจงรักจงหลงจงรักจงหลงอลิซจงมาฟ้า 3
มา 3 2 1
Hello there.
อะไรของคุณมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยคาถาหาย
อลิซจังเขาไม่รักไม่หลงมึงแล้ว
ว่าเอาจริงได้แล้วทุกคน เฮ้ยมิกิโนะไว้
มา ผมขอไปที่ด้วยกล่องแจ็คไนท์ฟูวิงนี่แหละ
โอเค
ลุยมันแบบฟูวิงกันเลยนี่แหละเนี่ย
เลยแบบฟูวิงเลยดีกว่าตังหงิดแล้ววะ เราจะมีอาร์ตคู่เหรอวะ
อลิซจังมันจะไม่ออกได้ไงเป็นไปไม่ได้
เป็นไปบ่ได้ดอก
เป็นไปไม่ได้หรอกเว้ย
ไม่อยากจะเชื่อเป็นไปไม่ได้อันนี้ต้องมาสิวะ
ว้า เราจะเกลือแบบนี้ไม่ได้นะคุณบัน
เราเกินไปแล้วบล็อกที่แล้วเราต้องไม่เกินวะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ พวกเราจะมาแพ้ที่นี่ไม่ได้นะคุณบัน
ใช่
นี่แหละ คือกล่องแห่งความเป็นไปได้ของผม
ครับคุณลินจัดการเลย
มา ไปก่อนการ์ดฟ้า กล่องนี้แหละ กล่องนี้แหละคือกล่องที่จะเดิมพัน
ยังไม่ใช่กล่องสุดท้ายเพิ่ง
<laughs> ยัง
<laughs> กล่องนี้แหละอลิส
แต่ อลิส ขอละ เพราะงั้นออกมาหาฉันเถอะนะ มา หนึ่ง
สองสาม
สอง
กันดิวะ
ได้เลย เย้
ไม่เกลือ่
นี Wonderland Walker อลิส
ขอ
น่ารักมาก
จับมาต่อกันเลยจับมาต่อกันเลย โอ
หลีเจียนโอ้โห
้ เป็นอะไรที่สวยมากเลยนะ
โคตรสวยเลย
ก็ไม่อยากจะขิงสักเท่าไหร่ก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน
โอ้
ก็ เขาเลือกอะนะ
เขาเลือกใครเขาเลือกผมคุณบันต้องขอบคุณผมเลยเนี่ย
โอ้ ย ขอบคุณมากขอบคุณมากลิน
บล็อกนี้แบบโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยว่ะคุณบัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเราไม่เกลืออย่างนั้นเหรอนี่
ไม่จริงนะคลิปนี้เราไม่เกลือมือผมสั่นหมดแล้ว
โอ้ สั่นสถาน
โอ้โหต้องขอบคุณผมนะคุณบัน
โอเคโอเค thank you มากคุณลินนะเราเสร็จสิ้นภารกิจที่เอานิทานแล้วใช่ไหม
นะ ต่อไปยังไงก็ได้แล้วจริงๆ
แต่ตัวเองก็ได้จริงๆแต่เรายังไม่ได้ร่างแห่งอนาคตเลย มาขอร่างแห่งอนาคตให้ผมสักหน่อยนะ เพื่ออนาคตที่สดใส ใช่ไหมทัศคุใช่แล้วใช่แล้วแจ็ค
ต้องเสียงงั้นแหละ
กูเกือบทำเสียงแจ็คอีกแล้ว ไปดูกันไปดูกันเลยแจ็ค
บัดดี้ของคุณบันเขาต้องส่งพลังให้อยู่แล้ว ไปการพากไปก่อน
ฟังไปก่อน เป็นแจ็ควิกิโดอีกทีกูจะหาให้ไม่ออกมาสองตัวให้กูเลย
คุณบันเป็นอะไรกับยาวิกิโดซื้อมาเล่นเลยดีไหมเนี่ย
มาเอาละ
มา
มา
ของนี่มา
เฮ้ยนับเมื่อกี้เรา1 2 3เราเกลือใช่ไหมเราลอง3 2 1ป่ะ
ครั้งนี้ลอง3 2 1ไหม
อ่ะลองป่ะอ่ะ
3 2
3 2 1วันนี้เราก็ไม่เล่นนี่นา
ลืมเธอไปได้ไงเนี่ย
ลืมเธอไปได้ไงเนี่ยทำได้จังกูไม่ได้เล่นนะ แต่เป็น RSP ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
สวยดีกว่าได้ยามิกิโดทองกัน
เอาเราไปกันเลยดีกว่า
มาบล็อกสุดท้ายกับความหวังของคุณลินขอร่างแห่งอนาคตให้ผมหน่อยคุณบันก็น่าจะรู้นะคุณบันไว้ฝุ่นต่างๆเขาก็ชอบผมอยู่แล้วถ้าสุคุมจะออกมาหาผมอยู่เหรอ
ทาสุคุน่ะเขาอาจจะชอบนายก็ได้นะ
ถุย ไม่ใช่อย่างนั้นโว้ยเนี่ยเห็นไหมผมเปิดได้ทั้งสองใบ
ทาสุคุอีกสักคนเป็นอะไรไป
มา ดูแล้วคุณบัน
ร่างแห่งอนาคต
ผมจะเปิดให้ได้อลิสอีกใบหนึ่งอะ อย่างน้อยเราขอไอ้ทัศคุดีกว่า
แจ็คไนฟูบินอยู่ดีแล้ว
กล่องสุดท้ายวะ
ว่ะขอเน้น
ขออยากได้
ร่างแห่งอนาคต
ร่างแห่งอนาคตที่สดใส
มาเรียบมานี่ก็เรียบเหมือนกันแหละ มานับถอยหลังนะครับคุณลิ้นพร้อมกัน
ไปนับถอยหลังมันก็เกลือเหมือนกันไม่ใช่
ไม่เกลือ SP ใบใหม่นะครับ
ดูนี่แหละคืออนาคตที่สดใสของเราเว้ย
อ่ะงั้นผมนับเดินหน้าคุณลิ้นนับถอยหลังนะ
อ่ะ
เอาแบบนั้นไหม มา โอ้ยเชี่ยงง <laughs> มา3
1
2
2
1
3
โอ
วู้ก็บ้อกแล้วไงคุณบัน
ก็ โอ้ไอ้อลิสเว้ย
อนาคตที่สดใส
เนี่ยชี้ไปดูร่างอนาคตมึงไปซื้อทางนู้น เฮ้ยแต่เราก็ได้อลิสอีกใบว่ะโอ้สุดยอด
ก็บอกแล้วคุณบันมันคืออนาคตที่สดใสมาก ช่างเป็นอนาคตที่สดใสของฉันจริงๆเลยนะอลิสเนี่ย
อลิสก็ถือว่าเป็นการ์ดที่หอมจริงๆหอมอลิส
หอมการ์ดใหม่ ถุยคุณบันไปเตะบอลได้แล้วคุณบันเนอะวันนี้ไปเตะบอลดีกว่า
เออวะ
ก็ สุดยอดเลยเนี่ย
ถือไม่เกลือนี่โอ้
ไม่เกลือ
ไอ้เชี่ยโชคดีว่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดบล็อก SUB04 ในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณลินเป็นยังไง
ก็คงต้องบอกเลยว่า ไม่เกลือว่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับคุณลิน
โอ้โห
แหม MVP จังเลยเรา
โอ้โหคุณลินนี่ตัวตึงบอกแล้ว
MVP มากต้องยกให้นายเลยว่ะลิน
คือบอกแล้วบล็อกที่แล้วอ่ะมันไม่มีใบผูเฉยๆหรอกนะ
<laughs> กล้าเวลากู แต่ว่านี่เว้ยอลิสเขาแบบเขารักพวกเราอ่ะ
คือคุณลินคงได้ฉายาใหม่แล้วล่ะ คุณลินผู้ดึงดูดใบฟู
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้โหเนื้อหอมจริงเลยนะเราเนี่ย
ตั้งแต่บล็อกไอเดียแล้วนะ อันนี้ก็เป็นบล็อกนิทานเอามาให้ผมด้วย
ก็ถือว่างามมากนะสำหรับการที่เราเปิดได้หลังกล่องเนี่ยแล้วเอามาทำไมวะคุณบันยามิเกโด2ใบเนี่ย
จริงๆเลย เฮ้ยไม่ชอบแล้วสูงไป
ใจเย็นคุณบันเอาไว้เดิม <laughs> ยามิเกโดบอกเปิดได้กูขนาดนี้มึงต้องเล่นกูแล้วล่ะ
เอาไปขายให้ใครได้ <laughs> มาซื้อได้กับคุณบันเลยนะ
โหก็ต้องรักขนาดไหนถึงออกมาให้คุณบันถึง2ใบ
กะให้กูเล่นเป็นเลยมั้ยเนี่ย <laughs> แล้วอย่างนั้นแจ็คนายก็มาหาฉันนะรักนายกว่าแจ็ค
ไหนอนาคตว่าบัน
อันก็บอกเลยอนาคตไปซื้อทางนู้น <laughs> ไปซื้อในกลุ่มนึงไป
ก็โอ้โหผลประกอบการวันนี้นี่คือแบบสุดยอดเลยเนี่ยโอเค
ถ้าทุกคนก็อยากได้ไวฟูมาจับจองอย่างนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะ เนี่ยสวยมากเลย
กับบล็อก SUB04 ในราคากล่องละ145 บาท
มี2กล่อง SUB04 -1 กับ -1 ขีดหนึ่งจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลแล้วว่ามันทำไมถึงเขียนอย่างนั้น
ไป
งั้นเราก็
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม
ก็จบกันแค่นี้ดีกว่านะงั้นคุณบันก็มาพูดประโยคปิดคลิปของเรากันเลยดีกว่านะ
เหมือนคลิปที่แล้วนะ
ใช่เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละ
โอเคมา
1 2 3
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
ไปแล้ว
ให้มันสดใสกว่าคลิปที่แล้ว